ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ด่วน บุกจับนาราเคปกระเทย ด่วน ตำรวจบุกรวบนาราเคปกระเทย เน็ตไอดอลชื่อดัง วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ที่ห้องประชุม สอง อาคารประชาอารักษ์ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง บชก พลตำรวจตรีอนันต์ นานาสมบัติ ผบก ปอท ลลท รอง ผบก ปบค พันตำรวจเอกเนติ วงกุหลาบ ผกก สี่ นายแพทย์ไพศาล ด้านคุ้ม เลขานุการคณะกรรมการอาหารและยา นายแพทย์สุรโชค ต่างวิวัฒน์ รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา ร่วมแถลงผลการจับกุมเครือข่ายผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ผสมวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่ง วงเล็บ ไดเฟมิน เมทิลโพโลลิดิน หลังเปิดปฏิบัติการเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายจำนวน เจ็ด จุด ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนสามารถจับกุมนายอนิวัฒน์ ปทุมทิน อายุ ยี่สิบสาม ปี หรือนาราเคปกระเทย เน็ตไอดอลชื่อดัง นายเมธากร จันทวงศ์ อายุ สามสิบเก้า ปี นางสาว นิชการแก้วมีศรี อายุ ยี่สิบแปด ปี ผู้ต้องหาทั้งสามคนตามหมายจับศาลอาญา ในข้อหาร่วมกันจำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ในประเภทหนึ่ง ไดเฟนิน เมทิล โพโลดิดีน โดยไม่ได้รับอนุญาต อันเป็นการกระทำทางการค้า พันตำรวจเอกเนติกล่าวว่า สืบเนื่องจากก่อนหน้าได้มีการนำตัวอย่างผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่จำหน่ายผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เช่น เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก และ ไลน์ มาทำการสุ่มตรวจวิเคราะห์ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ก่อนพบว่าผลิตภัณฑ์ชามากูต้าที่มีส่วนผสมสารวัตถุออกฤทธิ์ไดเฟนิน เมทิล ไพโรลิดีน ซึ่งจัดเป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่ง ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข พศ สองห้าหกห้า จึงสอบสวนขยายผลจนทราบว่าบริษัทชามาเพอร์เฟกต์จำกัดของนางสาวนิชการได้ว่าจ้างให้โรงงานซิลินดาคอสเมติก ผลิตผลิตภัณฑ์ดังกล่าวขึ้นมา ก่อนว่าจ้างให้นายอนิวัฒน์หรือนาราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในการโฆษณาและขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ส่วนเงินที่ได้มาจากการจำหน่ายสินค้าจะถูกโอนเข้าสู่บัญชีธนาคารของนายเมธากร ซึ่งเป็นญาติของนางสาวนิชการ จึงรวบรวมพยานหลักฐานจนนำมาสู่การจับกุมดังกล่าว พันตำรวจเอกเนติกล่าวอีกว่า จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามรายให้การปฏิเสธ แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้หนักใจ เนื่องจากมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่ ขณะที่ในส่วนของนายอนิวัฒน์หรือนารา แม้จะปฏิเสธไม่ได้เกี่ยวข้องกับขั้นตอนหรือกระบวนการผลิต เป็นเพียงอินฟลูเอนเซอร์ที่ถูกจ้างมาทำการโฆษณาหรือการตลาด แต่เมื่อคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์ คุณก็ไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบต่อสังคมได้ ด้านนายแพทย์สุรโชคกล่าวว่าสารไดเฟนิลเมทิลไพโรลินเป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่ง ซึ่งช่วงหลังมักถูกตรวจพบว่ามีโรงงานผู้ผลิตลักลอบนำมาใส่กับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมากขึ้น เหมือนไซบูทามีน ซึ่งอันตรายจากการใช้สารตัวนี้จะมีอาการประสาทหลอน หวาดระแวง และมีพฤติกรรมรุนแรง ม่านตาขยาย เกิดภาวะหัวใจเต้นเร็วผิดปกติได้ ส่วนไซบูทามีนจะมีอาการตั้งแต่ท้องผูก ปากแห้ง นอนไม่หลับ คลื่นไส้ หลอดเลือดขยาย ความดันโลหิตสูง หัวใจเต้นเร็ว ใจสั่น สับสน อ่อนแรง ปวดหัว ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ